ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับพบกับผมนะครับ ทนายวิเศษ สุดหล้าทนายความจังหวัดสกลนครครับวันนี้ตรงกับวันที่19เมษายนนะครับ2564วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ หลายๆคนอาจจะตกเป็นจำเลยแล้วก็ถูกฟ้อง คดีโดยส่วนใหญ่วันนี้ก็น่าจะเป็นการเลื่อนคดีนะครับเพราะโดยสำนักงานศาลยุติธรรมนี้มีนโยบายให้เลื่อนคดีในช่วงเดือนเมษาไปก่อนเนื่องจากโควิดนะ อันนี้วันนี้เราก็มาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ ชนะคดีในส่วนของคดีแพ่งนะชนะคดีในส่วนของคดีแพ่งฟ้องร้องเรียกเอาเงินแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมสุดท้ายได้มาเฉพาะคำพิพากษาก็คือตัวเลขในคำพิพากษา 300,000 500,000 1 ล้าน แล้วทนายทำไมไม่ดำเนินการต่อ หลายๆคน ไม่เข้าใจหลายๆคนยังเข้าใจว่าตัวเองต้องได้เงินตามตัวเลขนั้นจริงๆอันนี้คือ พูดตรงๆนะครับคำพิพากษาก็เป็นแค่เพียงตัวเลขตามคำพิพากษาถ้าไม่ดำเนินการนะ ถ้าไม่ดำเนินการบังคับคดีครับ ท่านต้องมอบหมายนะมอบหมายงานให้ทนายความหรือว่าจ้างทนายความในชั้นบังคับคดีอีกครั้งหนึ่งนะครับชั้นบังคับคดีนี่ทนายความก็จะเรียกค่าทนายเรียกค่าใช้จ่ายแตกต่างกันไปแล้วแต่คนครับบางคนอาจจะเรียกเป็นเปอร์เซ็นต์ 10% 20% 50% บางคนอาจจะเรียกเป็นรายคดี 3,000 5,000 10,000 หรือ 20,000 30,000 แสนล้านก็มีอันนี้แล้วก็แล้วแต่การตกลงพูดคุยกัน ทำอย่างไรเราถึงจะได้เงิน อันนี้เป็นปัญหา ถ้าโดยทั่วไปก็ ทนายความก็จะรับงานรับคดีมาในส่วนของการบังคับคดีก็จะมีการตรวจสอบทรัพย์สินครับตรวจสอบทรัพย์สินสืบหาทรัพย์สินนะไม่ว่าจะเป็นที่ดิน บ้านรถอะไรพวกนี้แล้วก็รวมถึงอย่างหนึ่งอันนี้จะยากนิดนึงก็คือ เลขบัญชีหรือเงินในบัญชี ที่จะต้องเอามาตรวจสอบถ้าหากตรวจพบเจอทนายก็ต้องตรวจสอบว่าในส่วนของที่ดินติดห้ามโอนไหมถ้าติดห้ามโอนนี่ยังไม่สามารถบังคับคดีได้นะครับที่ดินติดห้ามโอนห้ามโอน10 ปี5 ปียังบังคับคดีไม่ได้ต้องพ้นกำหนดห้ามโอนแล้วถึงจะบังคับคดีได้ถึงจะยึดได้นะเจ้าหนี้ทั่วไปถึงจะยึดได้ แล้วก็ยึดถ้ามีการยึดทรัพย์บังคับคดีเสร็จปุ๊บก็จะมีการนำที่ดิน เหล่านั้น มาขายทอดตลาดโดยเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ ในชั้นนี้ก็ถ้าเกิดมีการขายเราก็ขายได้ เราก็จะได้เงินในส่วนนี้ โดยเจ้าพนักงานบังคับคดีก็จะเป็นผู้จัดทำบัญชีแล้วก็แจ้งให้ตัวโจทก์หรือตัวผู้ที่ชนะคดีที่นำยึดนะครับได้เงินไปส่วนนี้ฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับที่มีคำพิพากษาอยู่แต่ยังไม่ได้บังคับคดี ติดต่อทนายปรึกษาทนายได้นะเพื่อจะได้ทำให้คำพิพากษานั้นเป็นจริงก็คือได้เงินจริงครับวันนี้ก็สวัสดีครับ